ครับสวัสดีครับช่างแมนคลินิกยนต์นะฮะ วันนี้นะครับ จะมาลองเข็มทิศนะครับทำด้วยโฟมนะครับ โฟม ในกล่องข้าวนะครับแล้วก็มีเข็ม ซึ่งปลายเข็มนะครับ ใช้ แม่เหล็กนะครับถูนะครับทีนี้จะมาดูในกระมังนะครับ ว่าทิศไหนเป็นทิศเหนือนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ปกติแล้วทิศเหนือจะอยู่ทางนู้นนะครับตามสภาพแวดล้อมนะครับ ของทางผม นะผมทิ้งลงไปนะครับ นี่นะครับ ถ้าเข็มเนื้อ เข็มทิศนะครับ ชี้ไปทางนู้นก็แสดงว่าเป็นทิศเหนือเดี๋ยวผมลองหมุนอีกครั้งหนึ่งครับหมุนให้กลับมานะครับ ตำแหน่งทิศเหนือมาอยู่ให้มันผิดทิศนะครับ จะลองดูว่านะครับมันจะหมุนกลับไปที่เดิมหรือเปล่านะครับ ครับผม ลองดูอีกทีนะครับก็หมุนกลับที่ตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับแสดงว่า นะครับ เข็มทิศตัวนี้นะครับ ใช้ได้ผลนะครับ ซึ่งสามารถที่จะชี้ตำแหน่งตรงทิศเหนือได้พอดีนะครับ ก็แสดงว่าเสร็จสิ้นนะครับในการพรีวิวนะครับการเอาโฟมมาทำเป็นเข็มทิศนะครับชั่วคราวเวลาหลงป่านะครับ ขอบคุณครับ